เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อทางนิลุยสุดทนค่ะแล้วก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวแบบนี้นะคะโดยที่มีการกล่าวถึงข่าวนี้ค่ะ กลายเป็นกระแสข่าวที่แรงมากๆนะคะเกี่ยวกับทีมงานแพรวพราวแสงทองแล้วก็โดนกระแสเข้าเต็มๆก็คือทางทีมงานทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองแล้วก็พระเอกซันนั่นเองเนาะคุณผู้ชมค่ะโดยที่ทางคุณชูวิทย์คำภาระเนี่ยค่ะ ก็จะมาโพสต์นะคะบอกว่าจังแมนพวกสูสางข่าวเนาะถามในว่าแพรวพราวยังมีข่าวสิให้ขายอยู่บ่ขนาดเรื่องส่วนตัวฉันเป็นหมู่แท้ๆฉันยังบ่ทันได้รู้อยู่ พวกติงจุดๆพวกขยะมักกัดมักแซะเขาฮู้กัน กันก้อนฉันอีกแม่นซังหมู่ฉันหรือฮักหมู่ฉันกับบ่รู้ติดตามคักแน่สิบอกว่านิลุยกับแพรวพราวนี่แม้เวลาสิคุยกันกะแทบสิบ่มีสิคุยกันกะเรื่องงานเรื่องทำโชว์กับเรื่องเบิกเงินซื้อของพอคุยกันโดนบ่ได้มันสิได้ด่ากันนี่นะคะพี่น้องค่ะก็เป็นโพสต์นะคะจากทางคุณนิรุยหรือว่าผู้จัดการทีมงานแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะมีคนพาดหัวข่าวออกมาเยอะนะคะโดยที่ก็มีคนพาดหัวข่าวออกมาเนี่ยบอกว่าเกลือเป็นหนอนวงในแฉค่ะทำไมความลับหลุดบ่อยเพราะคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นโพสต์นะคะจากทาง กระแสข่าวที่เข้ามาในช่วงนี้เนาะแล้วก็มีข่าวออกมาอีกค่ะบอกว่ามีข่าวจากวงในสาวนิลุยขายแพรวพราวอิลีตีว่าสั้นกับประมาณว่า ทางมูสนิทเนี่ยไปขายข่าวเพื่อนสนิทอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องคะคนใกล้ตัวแฉแพรวพราวมูเจ้าว่าไผ่เอาว่าสั่นคือว่าจังซี่กับเขาคุณนิลุยเต็มๆแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าทางคุณนิลุยเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทอยู่แล้วพอออกมาโพสต์แบบนี้คนเขาก็ดูออกค่ะว่า ประมาณว่าเป็นเพื่อนสนิทอยู่แล้วรู้อยู่แล้วเพราะว่าคนสนิทเนี่ย มาแฉแพรวพราวแสงทองก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นใครก็คือทางคุณนิลุยเนาะเพราะว่าคุณนิลุยก็เป็นคนสนิทสุดๆแล้วค่ะอย่างเรายกเว้นทางครอบครัวทาง แฟนอย่างเงี้ยค่ะเรายกเว้นไปถ้าพูดถึงเพื่อนสนิทหรือคนสนิทจริงๆก็คือคุณนิลุยนะคะเขาก็เลยออกมาโพสต์กันเป็นกระแสเลยนะคะช่วงนี้บอกว่าคุณนิลุยเนี่ยข่าวขายข่าวแพรวพราวแสงทองขายข่าวเพื่อนกินเหรอคือมันมีกระแสออกมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะทางคุณนิลุยก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าใครมันจะไปขายข่าวแพรวพราวเนาะขนาดเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องบางเรื่องเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะก็เลยจะไปขายกันทำไมอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้กลายเป็นกระแสนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบอกเลยว่าใครที่อยู่ใกล้กลางคุณแม่แพรวพราวนี่กลายเป็นดราม่าไปหมดเลยจริงๆไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกันนะคะคือทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยค่ะ เขาก็จะออกมาพูดอยู่บ่อยนะคะว่าเขาแทบจะไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วนะคะเพราะว่ามันดราม่าบ่อยซะเหลือเกินค่ะตอนนี้นะคะก็ดราม่าไปถึงทาง ทีมงานทางเพื่อนแล้วเนาะกลายเป็นดราม่าถึงต่างประเทศอะค่ะทางบอสเออะไรอย่างนี้ ก็มีดราม่านะคะคุณผู้ชมค่ะคือมันดราม่าไปหมดเลยนะคะใครที่แบบว่าอยู่ในทีมงานแพรวพราวแสงทองเป็นผู้จัดการเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหโดนกระแสนี้ไปเต็มๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมต้องเสพข่าวอย่างมีสติด้วยนะคะถ้าเรายังไม่เจอข้อมูลแบบจริงๆจังๆหรือไม่เจอข้อมูลแบบที่มันเป็นความจริงเราก็อย่าเพิ่งเชื่อข่าวนั้นๆเลยค่ะให้ดูก่อนนะคะว่ามันจริงหรือเท็จเนาะบางทีข่าวปลอมเยอะมากๆนะคะจุดนี้เนาะนี่นะคะพอเจอเรื่องราวนี้เนี่ยต่างก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะทางทีมงานเนาะแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็เข้าไปให้กำลังใจทางคุณนิลุยเยอะมากๆนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แต่ว่าทางทีมงานเขาก็รู้กันอยู่แล้วแหละค่ะว่าเรื่องแบบนี้มันก็คงไม่มีใครไปขายข่าวจริงไหมคะเพราะว่าเรื่องของวงในเราก็รู้กันแค่นั้นนะคะแล้วอีกอย่างทางคุณแพรวพราวแสงทองเขาก็ไม่ได้มีอะไรให้แฉว่าให้ขายข่าวขนาดนั้นนะคะเรื่องส่วนตัวมันก็คงเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะไปก้าวก่ายเยอะขนาดนั้นมันก็ไม่ได้เนาะอย่างคุณนิลุยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทแท้ๆเขาไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันนะคะเราอยู่เราก็มีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันเราไม่ได้ไปก้าวก่ายในชีวิตเขาขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้นะคะมันก็เป็นอะไรที่เชื่อยากอยู่เหมือนกันนะคะในเมื่อเรายังไม่ได้เห็นว่ามันเป็นข้อเท็จจริงพิสูจน์ยังไม่ได้เราก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อกันค่ะนี่ค่ะทางคุณนิลุยก็พูดอีกนะคะบอกว่าพวกปั่นข่าวกับเบิ้งเด้อเทื่อหนาสิปั่นข่าว เทื่อหนาสิปั่นข่าวว่าฉันไปกับผู้ชายไปดมผู้ชายดมเกย์คนนั้นคนนี้ให้ฉันพอมีแฮงแน่ผัวแฮงบ่มีน้ำเขาอยู่ว่าซั่นพี่น้องค่ะ อันนี้ทางคุณนิลุยก็ฝากฮอด คนมักปั่นข่าวนะคะพี่น้องค่ะแบบว่างวดหน้าก็ปั่นให้ดีๆแน่เด้ออย่างประมาณนี้เนาะค่ะอ่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะในกระแสโลกโซเชียลเนาะข่าวจริงข่าวปลอมมันเยอะแยะถมเทไปเพราะฉะนั้นแล้วดูสื่อให้ดีนะคะว่าข่าวเนี้ยมันมีที่มาที่ไปไหมนะคะมันมาได้ยังไงแล้วคนที่ทำเนี่ยมีชื่ออยู่ในข่าวเนี่ยเขาทำจริงๆหรือเปล่านะคะอ่ะดูให้กันดีๆก่อนเนาะก่อนที่จะปักใจเชื่ออะไรนะคะนี่แหละค่ะทางคุณนิลุยเขาก็ได้ออกมาพูดออกมาปฏิเสธแล้วนะคะแล้วก็ออกมาแชร์ฝากเตือนเพื่อนๆเนาะว่าอย่าหลงเชื่ออะไรมักง่ายนะคะแล้วก็ข่าวนี้เนี่ยทางคุณนิลุยไม่ทำแน่นอนค่ะเพราะอย่างที่ว่านะคะเรื่องส่วนตัวคุณนิลุยเขาก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่แพรวพราวบางเรื่องเขาก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่ามันก็ทำงานคนละหน้าที่นะคะทางคุณแม่แพรวพราวเขาก็เป็นศิลปินคุณนิลุยเขาก็เป็นผู้จัดการเขาเป็นเพื่อนสนิทก็จริงแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกๆวันมันก็มีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ต่างคนก็ต่างหน้าที่การทำงานนะคะส่วนมากทางคุณแพรวพราวเขาก็อยู่กับหนุ่มซันแล้วก็ทำงานในทีมงานแพรวพราวแสงทองอยู่แล้วเนาะอ่ะมันก็ไม่ได้มีความหมายที่ประมาณว่าฉันจะเล่าทุกอย่างให้เพื่อนสนิทฟังไม่ขนาดนั้นนะคะบางสิ่งบางอย่างมันเรื่องส่วนตัวของเราจริงๆเราแทบจะไม่อยากพูดให้ใครฟังเลยค่ะแล้วเพื่อนสนิทจริงๆเขาจะไม่ได้ไปยุ่งไม่ไปก้าวก่ายนะคะมันคือเรื่องส่วนตัวแล้วเขาคงไม่ไปขายข่าวเพื่อนสนิทกินหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณนิลุยเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ ขาดขนาดนั้นที่ต้องไปขายข่าวเพื่อนนะคะ เขาก็มีอันจะกินนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องไปขายข่าวเพื่อนเลย ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ ถ้าวันหนึ่งเราขายจริงๆ เราถูกจับได้ทุกอย่างก็เสียหมดเลยค่ะ มันไม่มีอะไรที่เราต้องเสี่ยงทำเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นข่าวปลอมนะคะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยนะคะว่าข่าวนี้คือข่าวปลอมแท้ๆนะคะ ไม่ได้กรอง เพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะเชื่ออะไรดูดีๆ ตอนนี้เนี่ยคนปั่นกันเยอะค่ะ แล้วก็มีเพจหลายๆเพจเนี่ยออกมาโพสต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณแม่แพรวพราวเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่ามันหลายเรื่องหลายราวมากๆ ตั้งแต่อยู่ไทยจนถึงต่างประเทศค่ะ ก่อนจะเชื่อข่าวอะไรก็ดูดีๆ ว่าจริงหรือเท็จมาแต่ไหนเป็นอย่างไร แล้วก็ฟังจากปากเจ้าตัวด้วยค่ะว่าจริงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมคะ ถึงแม้นะคะเขาจะออกมาโพสต์แบบนั้น ถ้าเราไม่เห็นจริงๆ เราก็ไม่ต้องปักใจเชื่อก็ได้นะคะ เพราะอย่างคุณแม่แพรวพราวเนี่ย ถ้าเกิดเรื่องร้ายๆหรือหนักจริงๆ เขาก็ออกมาพูดนะคะ แล้วก็ย้ำเตือนให้ทุกคนระวังตลอดนะคะ เพราะว่ามันมีคนชอบปั่นยุโยง บางเรื่องบางราวมันก็เกินจริงนะคะ บางทีเนี่ยเราก็เชื่อไปแล้วนะคะ ก็เลยกลับกลายเป็นว่าเราก็ไปเกลียดตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูดีๆนะคะ เสพข่าวอย่างมีสติแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากผลงานของทางคุณแม่แพรวพราวด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะ คือตอนนี้นะคะมีผลงานใหม่นะคะ เป็นผลงานคู่ค่ะ ก็คือทางพระเอกซันวงศธรกับทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ ผลงานเพลงช้างเท้าหน้าเนาะ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยค่ะ ปล่อยออกมาได้ 1 วันแล้วนะคะ ในวันที่ 28 ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ตอนนี้ยอดวิวพุ่งขึ้นหลักแสนแล้วค่ะ คุณผู้ชมฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ฟังก็ฝากไปฟังด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นผลงานคู่เพลงแรกเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ ส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ